บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้9โมงกว่าๆเดี๋ยวผมพาไปชมสินค้านะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตู้ใหม่เลย ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ 15 นิ้ว พร้อมดอก MS 500 วัตต์นะครับ แล้วก็มี แหลมตอง8นะครับ เดี๋ยวพาให้ดูรอบๆ สภาพสวยนะครับ สีระเบิดแน่นๆเลยครับ ไม้อัดแท้นะครับตัวนี้มี ตะแกรงเหล็กให้ด้วยนะครับ ก็จะมีสเปคคอนให้นะครับ ตัวนี้ราคารวมส่งใบละ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็มีตู้ ออเดอร์ 6 ตะแกรงเหล็ก 18 นิ้ว สภาพสวยๆนะครับ ไม้อัด 20 มิล สภาพโดยรวมก็ สี ก็ยังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆ ด้านหลังก็จะมีสเปคคอนให้ ออเดอร์ 6 นะครับตัวนี้ มีเข้ามุมกันกระแทกให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ราคารวมส่งนะครับ พร้อมดอก 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ตู้ค่อนข้างหนักนะครับผม ราคารวมส่งก็ ใบละ 3,500 บาทนะครับ พร้อมดอก แอคคอร์ด 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็มีตู้เบสนะครับ ตัวนี้เป็นสูตร F Horn นะครับ 15 นิ้ว แต่เป็นดอกโค้งหล่อนะครับ สภาพสวยๆ เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับผม เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานด้วยนะครับ ดอกโค้งหล่อนะครับ ของโปรพัทนะครับผม ตัวนี้เสียงนี่ เด่นกว่า 18 นิ้ว โค้งหล่อเยอะเลย นะครับผม เดี๋ยวดูรอบข้างนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ เหมือนมือหนึ่ง ครับ ด้านข้างมีหูจับให้นะครับ หูจับยกนะครับ แล้วก็ ด้านหลังมีสเปคคอนให้นะครับผม ตัวนี้มีอยู่2ใบนะครับผม เป็นสูตร F Horn นะครับผม ตัวนี้ราคาพร้อมดอกนะครับ อยู่รวมส่งอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม แล้วก็มี 12 นิ้วนะครับ ดอกโปรพัทนะครับตัวนี้ แล้วก็ แหลม แหลมนี่ครับผม แหลมจรวดนะครับตัวนี้ แล้วก็มี หูจับ บนนะครับ ให้หูจับล่างก็มีนะครับ แล้วก็ มีสเปคคอนให้นะครับผม สภาพก็ สวยอยู่ครับผม ตัวนี้ดอก ก็คุ้มแล้วนะครับผมดอกโบพัด ตัวนี้ลมส่งให้อยู่ใบละ 2,800 บาทนะครับผม สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ถ้า จะให้ส่งนะครับ ร้านเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ มีแต่โอนจ่ายแล้วไปส่งนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีสินค้าประมาณนี้นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ หรือจะให้จะส่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ